สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ นรสิงห์ วันนี้จะมาสรุปเชื้อเพลิง วัสดุหล่อลื่น และวัสดุหล่อเย็น เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงคือสารใดๆ เมื่อเกิดการเผาไหม้และให้พลังงานความร้อนออกมา ซึ่งนำไปใช้ประโยชน์ได้ ธาตุที่องค์ประกอบที่สำคัญของเชื้อเพลิงคือคาร์บอนและไฮโดรเจน เมื่อประโยชน์ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เชื้อเพลิงถูกเผาไหม้ธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจน จะทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจน แล้วเกิดพลังงานความร้อน น้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หรือในบางครั้งจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือเขม่าเชื้อเพลิง แบ่งได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ คือ เชื้อเพลิงแข็ง เช่นถ่านหิน แกลบ ขี้เลื่อย ชานอ้อย เป็นต้น เชื้อเพลิงเหลว เช่น น้ำมันปิโตรเลียม แอลกอฮอล์ น้ำมันพืช และน้ำมันสัตว์ เชื้อเพลิงก๊าซ เช่น ก๊าซธรรมชาติ ก๊าซหุงต้ม และก๊าซชีวภาพ วัสดุหล่อลื่น สารหล่อลื่น หมายถึงสารหรือวัสดุที่ใช้ในการหล่อลื่นชิ้นส่วนเครื่องจักรกล โดยอาจจะอยู่ในรูปของแข็งของเหลวและก๊าซ แต่สารหล่อลื่นเหล่านี้จะมีการเติมสารคุณภาพต่างๆลงไป น้ำมันหล่ออื่นๆชนิดต่างๆ เพื่อให้มีความเหมาะสมกับลักษณะงาน แต่สารหล่อลื่นที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวางและเป็นแบบลักษณะของเหลวชนิดของสารหล่อลื่นแบ่งเป็นตามลักษณะของอุณหภูมิได้ 3 ชนิด ได้แก่ สารหล่อลื่นชนิดเหลว เช่น น้ำมันเครื่อง น้ำมันพืช น้ำมันสัตว์ สารหล่อลื่นชนิดกึ่งเหลว เช่น จาระบี สารหล่อลื่นชนิดแข็ง เช่น แกรไฟต์ ผงหินสบู่ และผงโมลิบดีนัม วัสดุหล่อเย็น หรือสารหล่อเย็นที่ใช้ในการแปรรูปและตัดเฉือนโลหะด้วยคมตัด เช่น การกลึง การเจาะ การตัด การไส และการเจียระไน เป็นต้น เมื่อนำคมไปตัดใช้งาน จะเกิดการเสียดสีระหว่างหน้าคมกับชิ้นงาน ทำให้เกิดความร้อน วัสดุหล่อเย็นสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ได้คือ อากาศ น้ำ และน้ำมัน ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ